การเกษตรนี่มาตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับของพ่อ
ครับสำหรับผมนี่ทำการเกษตรมา เกือบ 50 ปีแล้วครับว่าได้ครับ
เกือบ 50 ปีนี่ก็คือรุ่น
รุ่นตั้งเป็นละอ่อนครับ
ป่อรุ่นแม่ เกิดมาพ่อแม่ก็ทำอยู่แล้วแล้วก็ทำต่อพ่อแม่มา
ครับ ครับพ่อแม่สอนตั้งแต่เกิดมาแล้วครับ
อืม สมัยนั้นเนี่ยที่เริ่มต้นในการเกษตรณสมัยดั้งเดิมนะเริ่มทำอะไรอย่างมาครับพ่อ
แต่ก่อนก็ปลูกเป็นไม้ ล้มลุกนะ เป็นแบบฟัก
เช่นอย่างพ่องครับ อืมฟักเขียว
เขียวนะครับ
อืม
ฟักเขียวเป็นหลัก
ครับ
เพราะแต่ก่อน
อันนี้คือที่จำความได้ที่หันพ่อแม่ทำมาเนี่ยนะครับ
ครับฟักเขียวเป็นหลัก
ครับ
คือว่าปีนั้นน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วก็ ลำไยตาย
ครับ
เลยปลูกบักฟักขึ้นก็ลำไยตาย
อ๋อ
ช่วงนั้น
แสดงว่าสมัยนั้นโซนนี้น้ำท่วมขนาดเลย
ครับน้ำท่วม
มีปัญหาขนาด
มีปัญหา
อื ม
ลำไยตายเลยปลูกบักฟักขึ้นก็ลำไย
ครับ ครับ
ช่วงนั้นก็ เริ่มต้นแต่คือเริ่มปลูกบักฟัก
ครับ
จากบักฟักเขียวแล้วก็ไปเป็นฟักแก้ว
อืม
ที่มาปลูกง่ายที่สุด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาก็ปลูก หอม
ปลูกสมัยก่อนนี่ก็ปลูกเพื่อขายละเริ่มปลูกเพื่อขายแล้วเนาะครับ
ครับแต่ก่อนนี่ มันเรียนหนังสือเนาะ
ครับ
พ่อแม่เพิ่นมีลูกนัก
ครับ
เลยส่งตัวเก่าเรียนหนังสือ เลยหาเงินตั้งแต่มาอั้นมา
อืม อ๋อ
คือปลูกบักฟัก
อ๋อ
ปลูกฟักขาย
ครับ
กิโลละ3 บาทนะสมัยนั้นนะ
<laughs> ครับครับ
กิโลละ3 บาท
เพื่อเหมือนกับเอาเป็นเงินให้เราเป็นทุนเราไปเรียนหนังสือ
ครับไปเรียนหนังสือ
อ๋อครับ
พอพ่อแม่มีกำลังที่จะส่ง
ครับ
เลยใจตัวเก่าเนี่ย
ครับ
ลูกโรงเรียนมาก็ไปรดน้ำ
ครับ
ลูกเจ้าไปก็ไปรดน้ำเนี่ย พอดีตอนนั้นมันก็เป็นวิกฤตเนาะ
ครับ
วิกฤตแล้วก็ แม่มาตายแหมเลยต้องไป
อืม โอ้ครับ
ดิ้นรนคนเดียว ครับ
ของพ่อนี่ตอนพ่อเรียนสูงสุดถึงชั้นไหนครับ
มศ5ครับ
มศห้าจบที่ไหนครับพ่อ
ส่วนบุญครับ
สวนบุญนะครับเนาะโอ้ศิษย์สวนบุญเนาะ จากมศห้าก็บ่ได้ต่อละ
ครับตอนนั้นมันก็
ครับ
ขึ้นไปสูงบ่ได้เนาะเพราะมันอยู่คนเดียว
ครับ ครับ
เพราะครอบหมู่พี่หมู่น้องไปมีครอบครัวหมด
ครับ
ครับก็
แล้วเริ่มทำการเกษตรก็คือทำไปตัวเรียนไปตัวก็ ใจแบบทำตามพ่อแม่ทำมาตอนนั้นก็ยังมีความรู้
ครับมันมีแต่ครับ
อย่างแต่ก็คือทำพ่อแม่ทำมาอย่างใดก็ทำตามเพิ่นไปเนาะ
ทำตามเปิ้นไปแต่ก่อนเนี่ยมันใช้ขี้โงขี้ควายเนาะ
ครับ ครับ
เอาใส่สวนก็ใช้ตามกระบวนการของเปิ้นน่ะ
อืม
สูงสุดที่ดีที่สุดคือขี้ไก่สมัยนั้นน่ะ
ครับ
ขี้ไก่ดีที่สุด
เออเอามาแบบเวลาปลูกเอามาใส่โรย
เอามาใส่มาโรยนะครับแต่มันใส่ก็ต้องมีนะครับสมัยนั้น
อื ม ครับ อืม แล้วก็ไปเรียนหนังสือแล้วเรียนหนังสือเสร็จก็ปิ๊กมาทำการเกษตรเลยก็พ่อหรือว่าไปทำงานที่อื่นตัว
เรียนหนังสือเสร็จแล้วก็ ก็บ่ได้ไปเรียนต่อเพราะว่ามัน
ครับ มันมีเงิน
มี เงินส่งตัวเก่าเรียน
ครับ
เลยออกไปเป็นลูกน้องเปิ้น
ครับ
ไปเป็นพ่อค้า
ครับ
ไปเป็นพ่อค้าลำไยไปเป็นคนงานเปิ้น
คนงานเพิ่นมาตั้งโรงนี่แหละครับ
เปิ้นเอาไปเป็นคนงานเปิ้นเบื้องต้นก็เป็นคนงานแบบธรรมดาของเปิ้นน่ะนะ
ครับ
แต่มันมีแววไปทางการค้าเปิ้นเลยเอาไปเป็นผู้จัดการในโรงนี่เปิ้น
โอ้ที่ไหนอะครับพ่อ
แต่ก่อนมันอยู่ในเมืองลำพูนเนี่ย
ในละปูนเนี่ยเป็นเหมือนกับเปิ้นมาตั้งโรงเหมือน
ครับ เปิ้นไปซื้อลำไยสวนใหญ่ๆ
ครับ
แล้วเปิ้นเป็นคนไปซื้อบริหารการขึ้นให้เปิ้น คุมคนงานให้เปิ้น
ครับ คือหมายว่าไปเหมาสวนไว้
ครับเปิ้นเป็นคนไปเหมาสวนไว้
แล้วเราเป็นผู้ดูแลผู้จัดการ
ผู้จัดการเรื่องเอาลงเอาไปขึ้นไปขายให้เปิ้น
การเก็บอื
ครับ
ม
หลังอยู่กับเปิ้นได้4-5 ปี
ครับ
ก็ได้ออกเปิ้นก็บอกว่าน่าจะทำด้วยตัวเก่าได้ละ ก็เลยออกมากล้า
อืม ก็คือเริ่มได้ความรู้เกี่ยวกับการค้าขายละ
ครับ
ไปเรียนวิชาค้าขายจากเปิ้นมา
ครับ ครับแล้วเปิ้นก็คือว่าปล่อยว่าเอาเพื่อหาประสบการณ์ก็ได้ละคือไป
อ่า ครับ
ไปซื้อคนเดียวแล้วมาส่งให้เปิ้น
ครับ
ผมก็ทำควบคู่กับการเกษตรนั่นนะ
ครับ
แต่เกษตรผมบ่คิดจะหยุด
ครับคือหลังจากเรียนจบ
ก็ตู้กะ
ตอนที่ไปทำงานกับเปิ้นเนี่ยเราก็ยังปลูก
ปลูกพืชผักอยู่
พืชผักอยู่แล้วหลังจากตอนที่ช่วงเนี้ยปลูกเริ่มปลูกอะไรอย่างครับเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนจากฟักแก้วฟักทองมาหรือยังครับ
ตอนนั้นก็มีประเภทหอม
หอมหอมกระเทียม
หอมกระเทียมมะเขือมีพ่อง
ครับ
อันนั้น
เริ่มเข้าสู่การปลูกพืชผักละ
ครับเริ่มปลูกผักพืชผักละ
อ๋อ
แล้วก็
ก็จำได้ก็ประมาณ
ปีที่ผมแต่งงานปีสองแล้วหลังจากนั้นมาก็ไปแต่งงานเนาะปี 28
ครับ ครับ
ปี28ก็เริ่ม อันนั้นเลยเลิกกันการกล้า
ครับ
เลยเรามาลงสวนเต็มตัว
เต็มตัวนี่คือเริ่ม28
28
แต่ระหว่างที่ทำไปทำงานการค้านะครับก็ปลูกเล็กๆน้อยๆไปด้วยไปตัวบ่ได้
ครับ
แต่ยังบ่เต็มตัวคือปลูกในช่วงเวลาเราว่างๆจากงานประจำ
ครับพอมีครอบครัวผมก็ลงอย่างเต็มที่
แต่งงานปุ๊บลงมาทำแต่งงานปุ๊บที่ลงมาปี28ที่ทำนี่คือทำพักเลย
ครับลงมา ทำพืชผัก
อืม
พืชผักประเภทหอมพืชลุ่มลุกเนี่ยเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ตอนนั้นทำ ปี28เริ่มทำแล้ว
ครับ
แล้วปีที่ทำหนักที่สุดคือปี3 3 3 3
อืม
33นี่ทำหนัก
แต่ว่าตั้งแต่ปี28นี่พืชผักก็คือเป็นหอมกระเทียม
หอมกระเทียมแล้วก็เป็นมะเขือ
อันนี้ก็เริ่มครับ มะเขืออันนี้เริ่มมะเขือแล้วเนาะครับเนาะ
ครับมีมะเขือแล้ว
อืม
แล้วปี28แล้วก็หลังนั้น
แล้วปี 33นี่ทำนักนี่หมายถึงว่าเริ่มทำนักนี่คืออย่างไรครับ
พอ ตั้งปี28มาถึงปี32นั่นเริ่มได้เงิน
ครับ ครับ
คือว่าทำปอตัวเก่า
ครับ
เริ่มมีสตังค์
อืม
ก็อยากมีคนขี้โลภเนาะ
ครับ
เออก็เริ่ม ขยายพื้นที่ออกไป
ซื้อตี
เปิ้นคือเยี่ยมได้น่ะ
เอาเปิ้นก็คือ
แบบ
อ๋อ
เปิ้นญาติคือทำ
อ๋อญาติของตี้ของญาติเปิ้นบ่ได้ทำแล้วเปิ้นก็คือเราทำ
เปิ้นทำต่อ
ครับ
ทำก็ตอนนั้นก็ กล้าพืชผักมีเกือบ50ไร่
โอ้50ไร่ทำโอ้ก็เยอะอยู่นะครับ
ครับ 50 ไร่นี่มันต้อง เพราะความขี้โลภของเราเนาะ
ครับ
เราก็ต้องเล่นปุ๋ยเล่นยาอย่างเต็มตัวเลย
คือตั้งแต่33นี่เริ่มขยายปุ๊บลงแบบ
เริ่มตั้ง33 แบบยังเต็มตัว
เต็มตัว เพราะฉะนั้นในยุคนั้นที่ทำอยู่อะยังเป็นแบบใช้ปุ๋ยใช้ยาแบบเต็มที่นี่หมายถึงว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาทำตามอะไรครับตามกระแสหรือตามยังไงครับ
ตามกระแสครับ
กระแสของมันคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นปุ๋ยเป็นยา
เพราะมันมาตัวกระแสมัน
มาละ ครับ
มาที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา
คือจากที่เราผลิตเล็กๆน้อยๆน่ะ เราก็เริ่มอยากจะผลิตมากขึ้นเพื่อต้องการเอาไปขายให้มากขึ้น
เลย ใช่ เพราะความขี้โลภเรา
ครับ
เพราะความขี้โลภเราเลยขยาย
ครับ
เนื้อที่ออกไป
ครับ
ตอนนั้นเนื้อที่เรามี14ที่
โอ้
14ที่แล้วเป็นหนุ่ม4ตำบล
ครับ
ไอ้หนุ่ม4ตำบลคือว่าที่มี4ตำบล
ครับ
ต้องไปทำ14ที่นะ
โอ
ก็
้
แล้วก็ ทำไป ปีแรกนั้นก็ดูดีได้เงินอยู่
ครับ
แล้วทำไปสักพักหนึ่งเจ๊ง
ทำไปสักพักของพ่อนี่ประมาณกี่ปี
สัก5 ปีนะครับ
อื5 ปีนี่คือ พูดถึงองค์ความรู้นะตอนนั้นที่เขาทำการเกษตรเนี่ยก็ยังใจแบบ
ตัวกระแสครับ
โดยกระแสคือฟังฟังกันมา
พอ
มีโฆษณามีอย่างเพื่อนเอามาขายเพื่อนบ้านใจเขาก็ใจตามกันมา
เปิ้นกระแสเข้ามาผมเอาหมด
อันใดเพื่อนว่าดี
เอาซื้อมาหมดครับ
<laughs> เอามาหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างที่มันเปิ้นว่าดีเอามาหมดอะตัวกระแส
ครับ ครับ ก็คือแต่ในเรื่องความรู้เรื่องการเกษตรเราก็คือเหมือนกับก็รู้เฉพาะที่เราทำอยู่
ใช่
แต่ยังในส่วนของหลักการทฤษฎีวิธีการนี่ก็
บะตัวกระแสพอเปิ้นว่าใดอะ
ยังเหมือนนักเตือ ทำตามๆกัน
ทำตัวเปิ้นพอตัวกระแส
ครับ ครับ
ในที่สุดมันก็ จบ
5 ปีผ่านไป
คือว่าร่างกายออด
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นจุดเปลี่ยนของพ่อก็คืออย่างครับ
คือร่างกายมันออดออดแอดแอด
ครับ
เงินที่ได้มาภายใน ตั้งแต่ปี28มาถึงปีอัน
32 33เออ
33นั้นได้สตางค์เนาะ
อ่าครับนี่ได้สตังค์
แล้วก็ ไปทำให้ได้3ปี
ครับ
ให้3ปี แล้วปีที่4ที่5นั้นเจ๊ง
โอ้
ได้มา3ปี คือว่าตั้งแต่ปี28ถึงปี33 3 33 34เนี่ยจะได้สตางค์
ครับ
ตี้ก็ได้ซื้อ
ครับ
ทุกอย่างได้ซื้อ
ครับ
จะเอาอย่างได้หมด
ครับ
แต่ร่างกาย สุด
อืม
เพราะไปเล่นเคมีเกิน
ครับ
ทุกอย่างเป็นเคมี
บ่ได้ป้องกันเลยใส่แบบโอ้โหแบบ
ถึงป้องกันมันถึงเข้าได้อยู่
คือเพราะมันวันนี้มัน
มันกระจาย
ครับ
เพราะเอาหนึ่งตอนที่เขาฉีดเขาป้องกัน
ครับ
ตอนที่เขาไปเก็บ เขาเลินเล่อ
อืม ครับ
มันคือมีผลกระทบกับตัวเก่า
ครับ
คือต้องสุด
ต้องถึงเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
เข้าครับ
จุดเปลี่ยน
ต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้ว อาการของมันที่เราเป็นนี่คืออย่างใดบ้างครับ
คือว่าอ่อนเพลียเกือบเอาตัวเกือบบรรลุแล้วนะคือ้ว่า
โอ
ความดันนี่เหลือประมาณ50นะ
ครับ
แล้วไปได้ห้องบัด
ก็ถือว่าหนักเลยนะครับเนาะ
ครับผมลุกมาได้ผมเลยปฏิญาณ
ครับ
ตนว่า ขอมาทายบาปสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอลุกขึ้นมา
คือในระหว่างที่เราเจ็บป่วยอะ
จะ ครับ
เราก็เริ่มมีความคิดแล้วก็คิดย้อนไปว่าที่ผ่านมาเราทำมาอย่างมาเพราะอะหยัง
ครับ เขามีความผิดอะ
เราใช้ปุ๋ยใช้ยาแบบชนิดที่ว่าอย่างหนักมา
อย่างหนักเลยครับผมเคยคิดว่า
ครับ
ที่ดินผืนที่ผมทำนะ บางที่ใช้ได้5 ปี
ครับ
คือใช้ปุ๋ยเคมีจนจบเลยนะ
โอ้
ทำอย่างไม่ได้เลยนะ
ครับ
แล้วเปิ้นทับถมมากี่ล้านปีผมไปใช้5 ปีจบ
ครับ
ผมก็เสียใจอยู่ว่าที่ตรงนั้นมาปลูกอย่างถึงได้ละ
อื
แล้วผมก็เลยมีจิตสำนึกว่า
ม คือเขาเริ่มทบทวนดูเนาะ
ใช่
ครับ
ผมทบทวนว่าพ่อแม่สอน ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ครับ
ว่าแต่ก่อนนะเขาเคยแค่ขี้งัวขี้ควายมันอยู่ได้
ครับ
และเขาเป็นคนขี้โลภเขาจะปิกไปขี้เก่าได้ก็
ครับ
ผมเลยคิด มันว่าขอลุกขึ้นได้
ตั้งปฏิญาณในใจละ
แต่ผม ครับตั้งปี38
ครับ
39ผมก็เป็นออดๆแอดๆมาถึงปี 44
ครับ
ถึงปี44
โอ้ก็เจ็บป่วยหลายปีเหมือนกันนะเนาะครับ
ครับผมทำได้แบบเต็มที่
ครับ
ทำได้แต่มันอ่อนเพลีย
แล้วคือแล้วปอหยุดการใช้ยาใช้นี่หรือยัง
ผมก็เริ่มหยุดละ เริ่มหยุดแล้วก็เริ่ม
อืม ครับ
พอดี ไอ้คำว่าพอเพียงมาปี37เนาะ
ครับ
ผมก็ศึกษาหัน
เริ่มพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิ้นเริ่ม
ใจผมก็หันแล้ว
เปิ้นอู้มาเขาเริ่มได้ยินละ
เรียนไปยินแล้วผมก็เลยว่าปฏิภาณว่า คงเป็นการดีผมจะถ่ายบาปด้วยตัวเก่า
ครับ
ณวันนี้ผมถึงเคารพนับถือเปิ้นนะว่า
ครับ
ผมจะทำ
อืม
แต่หลังจากนั้นผมพอจะลุกขึ้นได้
ครับประโยคเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ปอได้ยินแล้วปอจำใส่ในใจแล้วที่ปอจำเป็นรวบรวมเป็นที่ปอคิดว่ารักเนี่ยสุดยอดนะปอจำเปิ้นว่าจะใดครับว่า
คำว่าพอเพียงเนาะ
ครับ
ปลูกที่กินและกินที่ปลูก
อื
หลังจากนั้นผมก็ว่า
ม
แล้วก็ เหลือกินก็ไปขายนะอันนั้นคือ
อ๋อก็คือเนี่ยที่ยึดที่จำได้และยึดไว้เลยว่า
ยึด ไว้เลย
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่
เหลือก็ถึงจะเอาไปขาย
เหลือก็กินขายแบ่ง
คือตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่แบ่งปันให้ชาวบ้านพ้อง
ครับ
ถ้าเพิ่นต้องการ
ครับ
ใช่ หลังจากนั้นปีสี่
ปรับเปลี่ยนเลย
ครับเปลี่ยน แล้วมันก็ปี44ผมก็เริ่ม ฟื้นตัวขึ้นมาพ่อง
ครับ เดี๋ยวขอย้อนไปตรงตอนที่ล้มเหลวนะป่อ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออย่างพ้องครับป่อ
ความล้มเหลวคือว่าสิ่งที่ผม
หนึ่งละร่างกายอ่อนแอแน่นอนละอันนี้ที่ล้มเหลวสุขภาพของเขาและอย่างอื่นแถมแล้วครับ
ครับ คือว่าเงินที่ได้มา
ครับ
ที่ที่ได้มาก็ต้องได้ขายไปยาตัวเก่า
โอ้
สนิทนั่นเลยนะ
ก็คือสิ่งที่เขาหาเก็บมาได้เนี่ย
ก็ต้องไป
ก็ต้องเสี่ยงไป เอาไปขายเพื่อเอาไปรักษาตัวเก่าอย่างหมดเลย
ครับ
ก็คือเหมือนก็คืนไปหมดเลย
คืนไปคือทั้งหมดเลยคือความโลภนะ
อืม ครับ
คือคืนแบบความโลภมา
ครับ
คือหลังจากนั้นมาก็ต้องปฏิภาณว่า เราเป็นคนทำบาปเอง
ครับ
ต้องแก้ไขด้วยตัวเก่า
ครับ
บ่ต้องมาขึ้นลูกขึ้นหลานแก้ละ
ครับ
เลยตั้งปฏิภาณว่าแหมอย่างมีโครงการของนายหลวงมาพอดีทฤษฎีใหม่นะ
ครับ
ผมก็ต้องยึดตัวนั้นมาพ่อง
อื ม
แต่ผมยังมีโอกาสเข้าถึงที่แหล่งที่
ก็คือได้ยินจากข่าวจากนี่บ่ได้
ไอ ใช่แต่ผมมีโอกาสได้ไปเฮียนฮู้ที่ไหน
ครับ ครับ
พอไปเพิงๆ แล้วก็ทำไปตามที่
ได้ยิน
ได้ยินทำ
ครับ
แต่ปี44ผมมีโอกาสได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ ไปหันสิ่งที่ คำว่าใจ
ครับ
ผมก็เลยพลิกมาปลูกพืชผัก
ที่ไปหานี่พ่อไปหาจากที่ไหนครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ครับ
พอดีผมก็มีอ้ายบ่าวที่เป็นเกษตร
เป็นเจ้าหน้าที่เกษตร
บัดเจ้เป็นอันเป็นเกษตรอย่างผมเนี่ย
คือทำการเกษตรเป็นเกษตรกรเหมือนกัน
ครับแต่ผมไปเไปช่วยประทับ
อ่า เปิ้นอยู่ที่ไหนครับ
เพิ่นอยู่หนองแบนครับ
หนองแมนที่
ที่บ้านหนองแบนเนี่ยนะสารปี
ของเฮียปิงสารพีครับ
ครับ ผมไปช่วยบรรยากาศ
เปิ้นทำการเกษตรอย่างไรที่เราไปหาครับ
เพิ่นก็ปลูกทุกอย่าง
ครับ
แต่เพิ่นก็มีเป็นปี้ป้ายเนาะ
ครับ
ปี้ป้ายเพิ่นเป็นคนมันเนาะเพิ่นเอาไปขาย
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าอันนี้ก็คือเลี้ยงครอบครัวได้
อื
เพิ่นบอกอันว่าอันนี้ก็คือเลี้ยงครอบครัวได้
ม ครับ
ปลูกเพื่อพอไปขาย แถมอย่างหนึ่งพ่อผมก็บอกว่า ผมหรือกับพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็บอกว่า ทำเกินตัวเก่าต้องดี ไม้ใหญ่ถ้ามันโตเว้ยมันก็ตายเว้ย
อืม
ถ้าไม้เต้ๆไม้แก่นเนี่ยมันจะใหญ่จ้า มันก็ขึ้นไปของมัน
เปิ้นสอนไว้เลย <laughs> คือเราเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพชัดเจนครับ
เพิ่นสอนอย่างนี้ แล้วพอผมก็มานั่งคิดว่า
ครับ
มันแม่น แล้วก็ผมมีโอกาส หลังจากนั้นปี44เนาะ ผมก็ได้เข้ามาเยียการ ของผม เยียได้พอสมควร
ครับ
แล้วมาปี47อัน
ร่างกายเริ่มฟื้นตัว
ครับปี 47เปิ้นก็จุไปเป็นพ่อหลวงเนี่ย
ครับ
คำว่าจุนี่ผมบ่ฮู้จักหน่อยนะ
ครับ
ผมอยู่กับโต้งนี่นะ
ครับ
เปิ้นจุผมไปเป็น
แล้วก่อนหน้านั้นพ่อทำได้ทำงานเพื่อสังคมอย่างถึงจะบ้านมาถึงแบบยอมรับอะครับ
ตอนนั้นผม
ที่เราคิดว่าเอ๊ะเปิ้นมายอมรับเราเพื่อไปเป็นพ่อหลวงเนี่ยครับ
ตุ๊เจ้า คุณตุ๊เจ้า เป็นเจ้าคณะตำบล
ครับ
ตอนนั้นเปิ้นไปฮับพัดยศเนาะ
ครับ
แล้วโจผมไปอยู่ตัว
ครับ
เพื่อไปขับรถให้เปิ้น
ครับ
หลังจากนั้นเปิ้นตุ๊เจ้าก็บอกว่า หัดมาวัดพ่องอยู่กับโต้งนี่นะ แล้วก็มาทำบุญพ่องผมก็ต้องปีมาทำเนาะ
ครับ ครับ
ผมช่วยเปิ้น